ที่เห็นชัดๆเลยนะครับ เป็นตัวไฟนะครับ ตัวนี้เป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ ปรับโฉมใหม่ เปลี่ยนแปลงใหม่ ดีไซน์สวย สวัสดีครับ วันนี้นะครับอยู่กับผมเซลโนตอีซูซุอึ้งง่วนไตสาขาพระรามสองนะครับ เป็นที่ปรึกษาการขายรถยนต์อีซูซุนะครับ ก็วันนี้นะครับก็จะมานำเสนอนะครับ Isuzu D-Max นะครับโมเดลใหม่นะครับปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ตัวล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวไปเลยนะครับผม ก็ เราจะมาดูกันนะครับว่าการเปลี่ยนแปลงนะครับระหว่างในส่วนของตัวปี สองพันยี่สิบสาม และ สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยมันมีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาบ้างนะครับ ก็มาดูที่ด้านหน้าที่โดดเด่นเลยนะครับ โดดเด่นมา ที่เราเห็นกันในโฆษณานะครับผมก็จะเป็นในส่วนของตัวกระจังหน้านะครับ กระจังหน้าที่ออกแบบใหม่นะครับ เส้นสายลวดลายใหม่นะครับ รวมถึงฝากระโปรงด้วยนะครับ มาเรามาเจาะในส่วนของตัวด้านหน้าก่อนนะครับ ที่เห็นชัดๆเลยนะครับเป็นตัวไฟนะครับ ตัวนี้เป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ ปรับโฉมใหม่ เปลี่ยนแปลงใหม่ ดีไซน์สวยขึ้นนะครับ เป็น Full แอล อี ดี เลยนะครับ ก็จะมีไฟ นี่ครับ Daytime Running Light ตรงนี้นะครับ มาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวในในหลอดเดียวกันเลยนะครับผม อ่ะหลักๆนะครับ ด้านหน้านะฮะ กระจังหน้านะครับ ในส่วนของตัวกระจังหน้า แบบใหม่นะครับ ดำตัดเทานะครับ ดีไซน์ใหม่นะครับ เขี้ยวก็สั้นลงนะนะครับ รูปแบบสวยงามนะครับ ดุดันนะฮะ ถัดมาด้านล่างนะครับ ในส่วนของแผง นะครับ แผงรับลมด้านล่างตรงนี้นะครับ ดีไซน์ใหม่ทั้งหมดนะครับ ช่องระบายอากาศใหญ่ขึ้นนะฮะ ระบายอากาศใหญ่ขึ้นนะครับ ทำให้การรับลมระบายความร้อนอะไรพวกนี้ได้ดีขึ้นนะครับ ถัดมาฮะ เป็น ตัวไฟนะครับไฟตัดหมอกนะครับ ไฟตัดหมอกก็ จะมีช่อง ระบายอากาศนะครับ แอโรไดนามิก ตรงนี้ทะลุเข้าไป ทำให้ลดแรงต้านของ การปะทะของลมได้นะครับ ก็จะช่วยในการประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้น นะฮะ มา วัยรุ่นที่จะเอาไปแต่งไปเปลี่ยนฝานะครับ ก็ลองรอร้านหน่อยนะฮะ รอร้านดีไซน์ปรับปรุงในส่วนของตัวใหม่ตัวนี้นะครับ ปี สองพันยี่สิบสี่ ก็จะมีเส้นนะฮะ เส้นสายเดินขึ้นมาใหม่ครับ ดีไซน์ครับ สวยหรูนะครับ นี่เลย สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ในส่วนของตัวด้านหน้าประมาณนี้นะครับ ถัดมานะครับ ก็จะเป็นลายล้อแม็กครับ ลายล้อแม็ก ที่ดีไซน์ใหม่นะครับ โคมดำโครเมียมตัดดำแบบนี้นะฮะ แล้วก็ในส่วนของตัวยางครับ ยังเป็นยาง Bridgestone เหมือนเดิมนะครับ ยาง Bridgestone นะครับ ล้อแม็กเนี่ยจะมาในขนาด สิบแปด นิ้วนะครับ สิบแปด นิ้ว ถัดมาครับ ก็ในส่วนของ ด้านท้ายกันบ้างนะครับ ด้านท้ายก็ เด่นๆเลยนะครับ ก็จะเป็นไฟครับ ไฟท้ายของเรานะครับ สองพันยี่สิบสี่ ก็จะมี สาม ชั้นนะฮะ สาม ชั้น ตอนขับกลางคืนนี่โดดเด่นมากนะครับ ก็จะมีเส้นขึ้น สาม ชั้นตรงนี้นะครับ ในส่วนฝากระโปรงครับ เดินเส้นสายใหม่นะครับ ลวดลายใหม่นะครับ ก็จะมีความนูนบึกบึนมากยิ่งขึ้นนะครับ นี่ครับเส้น นะฮะ คันนี้นะครับ ที่รีวิวไปนะฮะ ก็จะเป็นอยู่ในเกรด M นะครับ Highlander เกรด M นะครับ เป็นตัว สี่ ประตู Highlander นะฮะ ก็ความพิเศษของตัวท็อปของเรานะครับ ก็จะมีตัวระบบ เอ ดี เอ เอส นะครับ ที่พัฒนามา องศา การจับตรวจจับวัตถุเนี่ยกว้างมากยิ่งขึ้นกว่าปี สองพันยี่สิบสาม นะครับผม เจ้าตัวนะครับ <laughs> ค่าตัวคันนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน บาทนะครับ มีอยู่ด้วยกัน สี่ สีนะครับ สำหรับสี ขาวมุกเนี่ย จะแพงกว่าสี อื่นๆเนี่ย เจ็ดพัน บาทนะครับ ก็จะมีทั้งหมด สี่ สีนะครับ ก็จะมีสีขาว สีบรอนซ์เงินนะครับ สีเทาแล้วก็สีดำ นะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ โฉมใหม่ปี สองพันยี่สิบสี่ นี้โดนใจใครหลายๆท่านเลยทีเดียวนะฮะ ก็ฝากไว้ด้วยครับ สองพันยี่สิบสี่ สนใจรายละเอียดและโปรโมชั่นเพิ่มเติมนะครับ ทักหาเซลโนตได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า เก้า หก ห้า สาม ห้า สาม หก นะครับ ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับว่า คันหน้าครับ จะเป็น คันไหนหรือลูกค้าต้องการให้เซลโนตรีวิวลำไหนเนี่ยแจ้งมาได้เลยนะครับ วันนี้เซลโนต อีซูซุอึ้งง่วนไตสาขาพระรามสอง เป็นที่ปรึกษาการขายนะฮะ ก็ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ